หน้าหน้าหน้าโอเคนะหน้าไม่เบี้ยวนะ ได้แหละ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลิต้ามีเรื่องจะมาแจ้งล่ะลิต้านะนะ มี tier membership เพิ่มขึ้นมาหนึ่งอันล่ะ เย้ นั่นก็คือฝุ่นติดรองเท้า สิทธิพิเศษสำหรับ Membership ขั้นฝุ่นติดรองเท้าขึ้นไปก็คือ จะได้ดูคลิป behind the scene ซึ่งจะรวม take หลุดฮาๆที่เป็นเบื้องหลังการถ่ายทำนั่นเอง อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆล่ะพวกเต้าฝุ่นทั้งหลาย
ฮัลโหล
ฮัลโหลไอ้ ด่าแบบว่าพ่อบิดาตายก็ได้ อย่างเงี้ยแบบ
พระบิดาตาย
ใช่ใช่
feeling ไม่ได้กินขนม
ใช่แบบเดี๋ยวทำให้ดูก่อนนะ
อืม
พระบิดาตาย หามุมเตะโตไม่ได้ เอออะไม่โดน ไม่โดนโต๊ะ ทำไงดี ต้องเหวี่ยง ต้องเหวี่ยงอะไรกว่านี้เออเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลวงพี่ ออกมา อย่าทิ้งพวกว่า do something stop recording ไม่หยุดเหรอมันนั่งกินขนมแล้วนะ เอ้ย